ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการ collab ครั้งยิ่งใหญ่ของทางตัวเกม Crystal of Atlan กับอนิเมะชื่อดัง One Punch Man แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการ collab ครั้งยิ่งใหญ่ ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่น้อยคนนักจะรู้ภายในเกม Crystal of Atlan จะมีอะไรนั้นก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำ และคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับรู้หรือไม่ใน part นี้นะครับ ผมมี ห้า หัวข้อที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือน้อยคนนักที่จะรู้เรื่องนี้ ขอเริ่มในส่วนของหัวข้อที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่า นั่นก็คือการปลดล็อกการสร้างตัวละคร หลายๆคนนะครับหลังจากที่เล่นตัวเกม Crystal of Atlan มาสักพักแล้วนะครับ ในหน้าต่างของการสร้างตัวละคร ตัวเกมครับสามารถสร้างตัวละครได้ฟรีอยู่ที่ประมาณ ห้า ตัวละคร บางคนสร้างจนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ และในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมีการมาของอาชีพใหม่หรือคลาสใหม่หรือเปล่า หลายๆคนอยากจะรู้ว่า เอ้ยพี่ แล้วผมจะสร้างตัวละครตัวที่ หก ยังไงดี ในเมื่อตัวเกมมันล็อกไม่ให้สามารถสร้างตัวละครได้ วิธีง่ายๆครับผมหลังจากที่ทุกคนนะครับสร้าง ห้า ตัวละครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปที่ตัวละครหลักของเพื่อนๆให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นครับให้ทุกคนกดไปที่โปรไฟล์ตัวละครที่อยู่ทางด้านซ้ายมือบน แล้วไปที่คำว่าทีมผจญภัยนะครับ เงื่อนไขในการที่เพื่อนๆสามารถสร้างตัวละครตัวที่ หก ได้ครับ นั่นก็คือเพื่อนๆจะต้องทำเลเวลของทีมผจญภัยให้สูง และที่สำคัญจะต้องเก็บให้ตัน หกสิบ ทั้ง ห้า ตัวละครกันก่อน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมครับ ปลดล็อกเมื่อทีมผจญภัยถึงเลเวลเจ็ดนะครับ และคุณจะต้องมีคริสตัลความทรงจำด้วยนะครับ ซึ่งคริสตัลที่เราจะต้องใช้เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ ก้อนนะครับ เราจะได้รับการ์ดตัวละคร ซึ่งการนี้ครับเราสามารถปลดล็อกช่องตัวละครได้ฟรีนะครับ อีกหนึ่งช่อง ถ้าใครเอาไปแลกศิลาโอนย้ายก่อนก็อาจจะเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันหาค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ถ้าใครอยากสร้างตัวละครเพิ่มเติมครับ คุณจะต้องมีใบนี้เพื่อทำการปลดล็อก ซึ่งน้อยคนนักจะรู้ เพราะว่าบางคนเนี่ยเอาไปแลกของรางวัลอื่นๆ จนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าวันที่ ยี่สิบหก มีอาชีพใหม่มาจริงๆ หรือว่ามีคลาสใหม่มา อาจจะต้องรอดูว่าตัวเกมจะมีใบเปลี่ยนอาชีพ หรือว่าใบย้ายคลาสมาด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะ ส่วนใครที่ไม่อยากย้ายคลาสนะครับ แค่อยากจะไปลองเล่น สามารถซื้อการ์ดตัวละครตัวเนี้ยเพื่อปลดล็อกช่องตัวละครเพิ่มเติมกับเราได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้สำหรับเรื่องแรกที่น้อยคนนักจะรู้นะครับผม สำหรับเรื่องต่อมาครับในหัวข้อที่สองนั่นคือร้านค้าแลกเปลี่ยนของที่โคตรจะสำคัญ ต้องบอกกับเพื่อนเลยนะครับว่าตัวเกม Crystal of Atlan เนี่ยคือตัวเกมเขาออกแบบให้เราสามารถสร้างได้หลายตัวละครใช่ไหมครับเพื่อนๆเมื่อเราสร้างหลายตัวละครแล้วนะครับของรางวัลที่แต่ละตัวละครหาเนี่ยมันจะมีการคิดแยกโดยใช้พลังงานเป็นตัวกำหนด การเล่นหลายตัวละครข้อดีคือเพื่อนๆสามารถหาอุปกรณ์จากตัวละครอื่นๆ ในกรณีที่ตัวหลักดวงเกลือแต่ตัวรองดวงดีนะครับเราสามารถโอนย้ายอุปกรณ์จากตัวรองเนี่ยมาให้ตัวหลักได้ แต่เงื่อนไขสำคัญครับคุณจะต้องมีในส่วนของ ใบโอนย้ายกันก่อนนะครับก็คือตัวเกมเนี่ยมันจะมีระบบแลกเปลี่ยนมานะครับซึ่งในส่วนของระบบแลกเปลี่ยนครับมันจะมีอยู่ประมาณ ห้า หัวข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นคลังกิลนะครับคะแนนต่อสู้กองเรือคุณูปการนะครับแล้วก็ทีมผจญภัยสำหรับคลังกิลนะครับมันจะเป็นระบบคลังที่จะนับในกรณีที่เรา active กับกิลนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมกับกิลลง dungeon guild ช่วงหนึ่งทุ่มหรือว่า active ต่างๆของตัวกิลนะครับคุณจะได้เหรียญนี้มาเว้ย ซึ่งเมื่อเพื่อนได้เหรียญนี้ครับเพื่อนสามารถนำมาแลกของรางวัลในร้านค้ากิลได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนนะครับรูปปั้นอับแสง อันนี้เอาไว้เลื่อนขั้นอุปกรณ์เป็นเลเวลหกสิบ หรือว่าสร้างอุปกรณ์เซตหมากรุกได้นะครับ จะแลกทองก็ได้ครับ นี่ใครรู้สึกว่าเอ้ยโกไม่พอใช้แลกได้ จะแลกเหรียญคุณูปการนะครับที่เอาไว้แลกแลกในร้านค้าคุณูปการก็ได้เหมือนกันครับ ในส่วนนี้สามารถเลือกแลกตามความพึงพอใจของเราได้เลย ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจที่สุดนะครับผม เพราะว่าเราสามารถแลกได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ก้อนนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราอยากจะ สร้างเซตหมากรุกนะครับทุกคนเองเข้าไปฟาร์มเองก็อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าแลกก็คือคุ้มนะครับ ทองไม่พอสามารถฟาร์มทองได้นะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะไปหาทองกับพวก ขนแกะทองคำเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับ ที่เหลือผมก็จะเก็บไว้คะแนนต่อสู้กับคุณูปการเนี่ยอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเราเก็บไว้แลกกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถแลกได้รายสัปดาห์นั่นเอง นี่เราก็กดไปเลยครับ เก้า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  นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ จะต้องใช้แต้มกิลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ในการแลกเนาะ ส่วนต่อมาครับในส่วนของคะแนนการต่อสู้สำหรับคะแนนต่อสู้นะครับผมอันนี้คือจะเป็นคะแนนที่เราจะได้รับจากการลง arena นะครับมีของรางวัลให้เราแลกเยอะแยะมากมาย ส่วนตัวแล้วนะครับผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยแลกในส่วนของเซต diamond กันก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเซต พี วี พี เนาะ status เซตพวกนี้มันจะดีกว่าเซตที่เราใส่อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่บอกเลยครับว่ามันมีผลต่อการเล่น พี วี พี ของ rank สูงแน่นอน เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเราไม่ได้ combo ได้ต่อเนื่องแบบ สามสี่ ชุดนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่น rank สูงเนี่ยโอกาสที่เราจะไป combo ต่อเนื่อง สามสี่ skill เนี่ยมันค่อนข้างยากอาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง skill แล้วก็หยุดนะครับแล้วก็ค่อยกลับเข้าไปใหม่ ผมก็เลยมองว่าเอ้ยของ rank diamond เนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วก็เมื่อเรา rank สูงเนี่ยคุณสามารถแลกเซตแฟชั่นได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นเซตแฟชั่นแบบโคตรเท่เลยนะครับ สามารถสะสมแลกเซตแฟชั่นได้สำหรับกรณีที่อยากแลกนะ ส่วนของอื่นครับผมมองว่าเก็บไว้ดีกว่านะครับยังไม่ค่อยคุ้มกับการแลกออกมา ส่วนแต้มกองเรือนะครับผมสำหรับกองเรือเนี่ยก็จะใช้เป็นแต้มนี้เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นแต้มลอยฟ้าในการ active การบริจาคการทำสิ่งต่างๆครับจะแลกอะไรคุ้มสุดนะครับเลื่อนลงมาครับผมนี่ก็จะมีของใบพวกใบตีบงตีบวกสูตรการ craft และที่สำคัญทุกคนเห็นนี่ไหม ศิลาโอนย้ายครับทุกคนสามารถแลกได้ ตัวละครนะครับต้องบอกก่อนว่าขีดจำกัดประจำเดือนต่อตัวละครนะครับก็คือหนึ่งตัวละครเนี่ยสามารถแลกได้สองชิ้นเล่นห้าตัวละครครับก็แลกในส่วนนี้ได้กลับมาเยอะซึ่งเราจะต้องใช้เนี่ยครับอย่างน้อยทั้งหมดสิบก้อนเพื่อทำการ craft หนึ่งชิ้นในการโอนย้ายอุปกรณ์ระดับ Epic Level ห้าสิบห้าเป็นต้นไปในกรณีที่ตัวรอง drop ของดีนะครับสามารถ craft ได้โอนย้ายระหว่างตัวละครได้เช่นเดียวกันสูตรอาหารก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะพวกสร้างพวกอาหารเพิ่มวงเพิ่ม buff นะครับหรือว่าของอื่นส่วนตัวแล้วนะครับผมจะแลกใบกาชาไว้ทุกคน <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้เสพติดกาชามากๆครับเราก็จะแลกกาชามาทำการสุ่มตัวละครในกรณีที่ เราอยากจะได้สัตว์เลี้ยงเทพๆมาใช้นั่นเอง ส่วนต่อมาครับคุณอุปการคุณอุปการนี้จะเป็นใบที่เราสามารถแลกพวกใบตีบวกหินสุ่มกาชาหรือว่าของอื่นๆได้เช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญครับเราจะเอามาแลกตรงนี้ครับถุงตราชมพูล็อกที่จะมีตราชมพูแบบสุ่มหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้เอาไว้แลกพวกนี้น่าจะคุ้มค่าที่สุดหรือว่าจะแลกพวกหินตีบวกก็ได้ส่วนที่ผจญภัยอันนี้เราอธิบายไปแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยครับว่าในกรณีที่เล่นหลายตัวละครครับแต้มพวกนี้มันสามารถสะสมได้แล้วก็เอาไว้แลกของรางวัลได้อีกด้วยนอกจากนี้ครับตัวเกมก็จะมีในส่วนของกิจกรรมการเช็คชื่อ login ต่างๆต่อเนื่องคุณจะได้รับตรงนี้กลับมาเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้ครับผมน่าจะมีใบครับอันนี้ใกล้ครบสิบใบแล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดใบขาดอีกสามเราก็จะสามารถสร้างหนึ่งชิ้นในการโอนย้ายอุปกรณ์ Epic ระดับเลเวลห้าสิบห้าได้แล้วนะครับทุกคน ส่วนอย่างต่อมาครับผมนั่นก็คือการบริจาค นี่สำหรับการบริจาคในร้านค้าสมาคมครับอันนี้คือแนะนำว่าต้องทำแบบต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าเราทำแบบต่อเนื่องเนี่ยเราจะได้รับแต้มเนี่ยกดไลค์วันละสองร้อยไลค์นะครับซึ่งไอ้สองร้อยไลค์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนั่นก็คือจะทำให้คุณเนี่ยมีแต้มในการกดไลค์ที่เยอะขึ้นเมื่อเรามีแต้มกดไลค์เยอะขึ้นเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเหรียญตรานะครับผมนี่มันจะเป็นสกุลเงินแบบนี้นะครับฟินนี่ซึ่งตอนนี้ครับ ยอดไลค์เราอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยอันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมพลาดมากๆเลยเพราะว่าเราลืมไปว่ามันมีระบบการบริจาคตรงนี้ถ้าใครทำตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยวันละสองร้อย สองร้อย สองร้อยไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะมีสกุลเงินฟินเนที่เยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกหลักพันขึ้นไปนะครับแล้วก็เอามาแลกของในร้านค้าสมาคมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาหาร buff และที่สำคัญนี่นะครับผมนี่ศิลาโอนย้าย แลกมาเลยนะครับสะสมได้เป็นต่อเดือนนะครับอันนี้หรือว่าของบัญชีเนาะสามารถสะสมไปเรื่อยๆครับในกรณีที่เรามีอุปกรณ์ระดับสูงหรือว่ามากกว่าเลเวลห้าสิบห้าเป็นต้นไปหรือหกสิบเนี่ยเราสามารถโอนย้ายอุปกรณ์เหล่านี้ให้กับตัวละครอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างต่อมาครับผมนั่นก็คืออย่าเพิ่งเลื่อนขั้นอุปกรณ์เป็นระดับ Epic Level หกสิบ นะครับต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าในการ craft อุปกรณ์ของเรานะครับผมในเส้นทางของการ craft เนี่ยเมื่อเราได้วัตถุดิบเพียงพอนะครับเราสามารถเลื่อนขั้นอุปกรณ์ให้เป็น Level หกสิบ ได้โดยที่เงื่อนไขก็คือเพื่อนๆจะต้องมีในส่วนของ Magic เทียมกันก่อนนะครับอ่ามีอาวุธแล้วปุ๊บแล้วก็ craft นี่มี รูปปั้นอับแสงแล้วก็ Magic เทียมในการเลื่อนขั้นถ้าเป็นอาวุธหลักอ่ะผมมองว่าค่อนข้างคุ้มแต่ถ้าเป็นอาวุธประเภทอื่นเช่นพวกชุดอ่าชุดเซตอย่างเงี้ย ยังไม่อยากให้ทุกคนรีบนะครับเพราะว่ามันใช้ทองที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ stack เนี่ย มันเพิ่มมาเยอะก็จริงครับ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้คุ้มค่าในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอ patch ตัวเกมอัปเดตเผื่อมีการปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ๆ หรือจะมา craft พวกเซตหมากรุกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเซตเลเวลหกสิบ เช่นเดียวกัน ซึ่ง status มันจะแตกต่างกันกับเซตหลักที่เราใช้ณปัจจุบันนะครับ ประสิทธิภาพแล้วก็สามารถทำสายแยกย่อยได้อีกด้วยนะครับ หลังจากที่เราสร้างเนี้ยมันใช้อยู่ที่ สองร้อย เศษใช่ไหมครับ แล้วก็รูปปั้นอับแสง พอเราทำสายแยกย่อยตรงนี้มันก็จะแตกต่างกันไปอีกนะครับ นี่อันนี้จะเป็นพวกโจมตีเวท มีเอฟเฟกต์การ heal นะครับ อันนี้จะเป็นโจมตีกายภาพนะครับ ประสิทธิภาพในการทำลายโล่ อันนี้เอาไว้ลงดัน พวกเซต end game มันจะเป็นเซตประมาณนี้นะครับ เอาไปทำเซตพวกนี้น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบอัพในส่วนของพวกเซตนี้นะทุกคน ทำเซตพวกนี้ก่อนน่าจะคุ้มที่สุด แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ เพราะว่าแม่ Magictium เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้เวลาในการหาเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควรนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือการเตรียมกาชาต่างๆ ไว้ให้พร้อมสำหรับวันที่ตัวเกมมีการ collab One Punch Man ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าในการ collab มีอะไรมาบ้าง แต่เท่าที่ตัวเกม spoil มานะครับ มันจะมีในส่วนของยานพาหนะเจนอสนะครับที่เราสามารถเอาวิ่งได้แค่เฉพาะในเมืองนะทุกคน อันนี้แอบเสียดายอยู่นะว่าถ้าวิ่งในเมืองปกติได้หรือว่าพื้นที่ปกติได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ส่วนตัวละครไซตามะหรือว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมาในรูปแบบของ skin หรือว่าของอาชีพใหม่ เพื่อความพร้อมเหล่านั้นครับเพื่อนๆจะต้องเตรียมกาชาให้เรียบร้อยนะครับ ไว้ในช่วงที่ตัวเกมมีการอัปเดตเนี่ยเราจะสามารถสุ่มกาชาและลุ้นได้รับของรางวัลในส่วนนี้ไปนั่นเองไอ้ส่วนนี้ผมก็ทำการสุ่มไปเลย สีทอง เอ้ย มาแล้ว แต่เป็นใบบวกสิบสาม <laughs> เอ้ยทำไมถึงไม่เป็นตัวละครนะ ผมอยากได้น้องมาเหลือเกินตอนนี้เสียดายโอเคนี่ก็เป็น rank A นะครับ คือสุ่มจะรู้แล้ว นี่ rank B แล้วอันสุดท้ายครับปึ๊บสุ่มมา จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับเพื่อนๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนใน part ต่อไปอยากให้ทำเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ